กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพ วันนี้ก็พบกับผมในรายการ Facebook Live เป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ตั้งหัวข้อสนทนาว่าการบินไทยจะไปรอดหรือ ที่จริงเรื่องการบินไทยนี่เป็นแค่ส่วนเดียวนะฮะ ของเรื่องที่ผมสนใจทั้งหมดที่ผมสนใจทั้งหมดก็คือ กิจการรัฐวิสาหกิจทั้งหมดครับ กิจการรัฐวิสาหกิจผมเห็นว่ามีความจำเป็นนะฮะ พิจารณาจากหลักการก่อน กิจการรัฐวิสาหกิจหมายถึงกิจการ สาธารณูปโภคทั้งปวงที่จำเป็นต่อชีวิตพื้นฐาน ของราษฎร เช่นน้ำไฟ นะฮะน้ำประปาไฟฟ้า รวมทั้งการคมนาคมสื่อสารทุกชนิดนะฮะ อันที่จริงเนี่ยการให้การบริการรักษาพยาบาลเนี่ยก็เป็นกิจการที่สำคัญ ขั้นพื้นฐานต่อประชาชนด้วยเช่นกัน แต่ตรงนี้เนี่ยนะฮะไทยรักไทยหรือทักษิณเนี่ย เขาได้สร้างหลักประกัน ที่มั่นคงที่สุดผมเข้าใจว่าน่าจะที่สุดของโลกนะยกเว้นจะมี รัฐรัฐบาลรัฐประหารเกือบจะทุกชุดพยายามที่จะทำลาย ไอ้สามสิบบาททุกโรคก็ไปดูสิครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่พูดไม่รู้กี่ครั้งนะผมจำได้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ครั้งว่าจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยมา ใช้กับสามสิบบาททุกโรคเขาพูดตลอดเวลาในวันนี้เห็นเงียบไปเลยนะฮะ เงียบไปเลยทั้งนี้เนื่องจากว่าชาวโลกทั้งโลกเลยนะครับ เขายกย่อง กิจการสามสิบบาททุกโรคนะฮะบริการสาธารณสุขของประเทศไทยนี่เป็นอันดับหกของโลกแล้วก็จริงๆเนี่ยผมว่าถ้าทำดีๆนี่มันจะไปอันดับหนึ่งของโลกได้เลยเพราะว่าคุณภาพทางการ ของบุคลากรด้านการแพทย์ของเราเนี่ยไม่ไม่แพ้ใครฮะ ไม่แพ้อเมริกาไม่แพ้อังกฤษแน่นอนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนผมหรือครูบาอาจารย์ของผมเนี่ยเวลาไปเรียนอเมริกาหรือไปอังกฤษเนี่ยเขาทำงานเป็นที่เชิดชู ยกย่อง ชื่นชม ของบุคลากรทางการแพทย์มหาลัยแพทย์ ของอเมริกาและอังกฤษเนี่ยเกือบจะทุกคนนะฮะที่ที่ไปมาผมเนี่ยทัน ครูบาอาจารย์ที่จบจากอเมริกา กระทั่ง ฝรั่งเนี่ยนะฮะที่เขา เป็นครูบาอาจารย์ของประเทศอเมริกาเองก็มาสอนผมนะฮะเขาก็ชื่นชม นักเรียนไทยหรือคนไทยดังนั้นนี่กิจการในด้านสาธารณสาธารณสุขของไทยเนี่ยเป็นอันดับโลกไปแล้วแต่ว่าสาธารณูปโภคด้านอื่นนะฮะน้ำไฟ รถไฟ รถเมล์เครื่องบินอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแล้วหรือยัง ผมนี่เห็นว่ารัฐบาลจะต้องดูแลนะเพื่อที่จะสร้างหลักประกันว่ากิจการต่างๆเหล่านี้เนี่ย ราษฎรจะได้ใช้ใน ราคาที่ถูกนะฮะที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตราษฎร ที่ยากจนที่สุดเนี่ย ได้ ไม่ลำบาก สะดวกนะครับแล้วก็มีมาตรฐานสูง แรกๆผมก็คิดอย่างนี้นะฮะแรกๆก็คิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยหนึ่งเนี่ยในสมัยมาร์กาเร็ตแทชเชอร์เนี่ยเขามีความเห็นที่อยากจะต้องขายกิจการรัฐวิสาหกิจทั้งหมดเนี่ยไปเป็นของเอกชนเนี่ยผมก็เลยมีความคิดต่อต้าน เพราะว่าในระบบทุนนิยมเนี่ยถ้าหากว่าขายไปเป็นของเอกชนแล้วนี่นะครับ ระบบทุนนิยมเนี่ยเขาคำนึงถึงผลกำไรสูงสุดนี่เป็นหลักคือแก่นคือหัวใจ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต่อต้านแต่มาตอนหลังๆนี่นะฮะผม ดูดูแล้วนี่กิจการรัฐวิสาหกิจไทยเนี่ยมีลักษณะแตกต่างไปจาก รัฐรัฐวิสาหกิจอื่นๆของโลกเพราะมันกลายเป็นว่ากิจการรัฐวิสาหกิจของไทยเนี่ยกลายเป็นกิจการ ที่คณะรัฐประหารชุดแล้วชุดเล่าชุดแล้วชุดเล่าเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์กับ เครือข่ายของตัวเองสมุนบริวารของตัวเอง นะครับบริษัทบริวารของตัวเองพอรัฐประหารเสร็จปั๊บไม่รู้จะทำยังไงถ้าเข้ามาเป็นรัฐบาลได้ก็เอาเข้ามาถ้าเข้าเป็นรัฐบาลไม่ได้ก็ยัดเข้าไปใน ตำแหน่ง รัฐวิสาหกิจต่างๆไปดูสิครับ ปัจจุบันก็ยังมีหลงเหลืออยู่ให้เห็นชัดเจนนะฮะกิจการต่างๆผมว่าเกือบจะทุกกิจการมั้งก็เลยทำให้กิจการรัฐวิสาหกิจนี่นะฮะก็เลยเสียหายจนกระทั่งเจ๊งไปที่จริงกิจการรัฐวิสาหกิจเนี่ยคือบริหารจัดการโดยรัฐนี่เริ่มต้นมาจากอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะฮะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นบริษัทน้ำมันสามทหาร นะบริษัทองค์กรองค์การฟอกหนัง นะครับบริษัทองค์การแบตเตอรี่นะครับแล้วบริษัทเอ่อ อะไรรอสอพอ เยอะแยะไปหมดนะฮะอาจารย์ปรีดีเริ่มต้นทั้งนั้นน่ะคือพ่ออาจารย์ปรีดีท่านเล็งเห็นแล้วนะครับว่ากิจการหลายกิจการเนี่ยมันจำเป็นสำหรับราษฎรและรัฐต้องทำเพราะรัฐต้องรับใช้ประชาชน ก็คือสร้างหลักประกันว่ากิจการต่างๆเหล่านั้นสามารถทำให้ราษฎรเนี่ยใช้บริการได้ในราคาที่ถูกแต่คุณภาพสูงแต่ตอนหลังเนี่ยพอประเทศไทยนี่ตกเข้าสู่วังวนของการรัฐประหารยึดอำนาจ ผมดูไอ้วังวนรัฐประหารยึดอำนาจนี่คงจะไม่จบง่ายๆเพราะเราไม่สามารถเอาคนที่รัฐประหารมาลงโทษตามกฎหมายได้โดยเฉพาะยิ่งก็คือพวกรัฐประหารที่สำเร็จนะยึดอำนาจได้นี่เขาสถาปนาตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์และออกพรก นิรโทษกรรมก็เลยทำให้พวกเขานี่ลอยนวล ดังนั้นนี่ถ้าหากว่าตราบเท่าที่คณะรัฐประหารที่ชนะเนี่ย ลอยนวลนะฮะเขายึดอำนาจไปชั่วกาลประวัติศาสตร์เช่นเดียวกับตราบเท่าที่ คนซึ่งสั่งการฆ่าประชาชนสองมือเปล่าด้วยทหารด้วยอาวุธสงครามนี่นะครับยังไม่ถูกลงโทษตามกฎหมายนี่นะครับการฆ่าประชาชนสองมือเปล่าก็จะซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะผมก็พยายามผลักดันดำเนินการอยู่กลับมาที่รัฐรัฐวิสาหกิจเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้มาดูอีกทีนึงกลายเป็นว่ากิจการรัฐวิสาหกิจนี่กลายเป็นกิจการที่เป็นที่สิงสถิตหรือเป็นที่ปูนบำเหน็จ ให้กับพวกรัฐประหารยึดอำนาจที่สำเร็จนะฮะเอาลูกน้องพรรคพวกตัวเองนี่เข้ามา กินตำแหน่งซึ่งมันจะได้เงินเดือนจะได้เบี้ยประชุมจำนวนมากพอสมควร ตอนหลังๆนี่นะครับก็กลายเป็นว่าเป็นที่สิงสถิต ของลูกน้องนักการเมืองที่ฉ้อฉลนะฮะเพราะนักการเมืองที่ไม่ฉ้อฉลที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อประชาชนเขาจะไม่ทำอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้กิจการรัฐวิสาหกิจต่างๆมันก็เลยมีการขาดทุนมากมายรถไฟเนี่ยขาดทุนมาตลอดรถไฟนี่ก็ขาดทุนเป็นแสนล้านนะฮะ การบินไทยนี่ขาดทุนฮะ จริงๆการบินไทยนี่เคยกำไรและจริงๆการบินไทยนี่ต้องถือว่าเป็นกิจการที่ผูกขาดนะแล้วเราอยู่ในจุดศูนย์กลางของเอเชียอาคเนย์นะแล้วเราก็ผูกขาดน่านฟ้าไทยเนี่ยทั้งนี้เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยถือหุ้นใหญ่ในกิจการการบินไทยซึ่งถ้าบริหารดีๆเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะมันสามารถที่สร้าง มันสามารถที่สร้างกำไรให้กับประเทศนี่จำนวนมหาศาลปีละเป็นแสนแสนล้านแต่กลับกลายเป็นว่า ขาดทุนฮะที่ผ่านมานี่ขาดทุน อาจจะมีบางปีฮะที่กำไรแต่ส่วนใหญ่ที่สุดกล่าวได้ว่าขาดทุน แล้วก็การบินไทยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเลยในอดีตนะฮะยังไม่ได้พูดถึงปัจจุบัน คือเป็นเป็นที่ รองรับ นะตำแหน่งสูงๆใหญ่ๆโตๆในการบินไทยทั้งหมดเนี่ยไม่ว่า ภาคไหนการบินไทยอาจจะมีหลายภาคเป็นกรรมการบริหารเป็นภาคพื้นดินเป็นภาคบนอากาศนะเป็นภาคซ่อมเป็นภาค ครัว เยอะแยะไปหมดนี่นะฮะแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เส้นสายของนักการเมืองที่ฉ้อฉลนะฮะ แล้วก็เส้นสายของคนยึดอำนาจรัฐประหารเนี่ยก็เข้าไปสิงสถิตอยู่ในการบินไทย จึงเป็นเหตุให้การบินไทยเนี่ยขาดทุนฮะ แล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยถ้าข้างหลังนี่นะครับ ไม่เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้นมามันก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องมา ลือการบินไทยกันอย่าง ที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เรื่องการบินไทยเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งแต่ผมพูดเรื่องหลักการดังนั้นถ้าหากว่า รัฐวิสาหกิจนี่นะฮะ กลายเป็นสถานที่ ปูนบำเหน็จ ให้กับ บรรดายึดอำนาจทั้งหลายนะบรรดานักการเมืองที่ฉ้อฉลทั้งหลายเนี่ยผมว่าเราต้องปรับโครงสร้างของรัฐวิสาหกิจเสียแล้วล่ะครับ และที่ผมเคยคิดว่า ทุนนิยมเนี่ยนะมันหมายถึงกำไรสูงสุดนี่ถูกฮะ ไม่ผิดเลยแต่ว่าทุนนิยมก็นำมาสู่อีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องเปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรี นะฮะถ้ามีการเปิดให้มีการแข่งขันโดยเสรีนี่นะครับก็เลยทำให้ ค่าบริการเนี่ย มันก็จะถูกลงเพราะต่างคนต่างก็จะแข่งกันและมาตรฐานมันก็จะสูงขึ้นเพราะถ้าคุณมาตรฐานต่ำลงนี่นะประชาชนก็ไม่ใช้บริการคุณ นะครับเพราะมาตรฐานสูงแต่ค่าบริการจะต้องต่ำลงถ้าเป็นไปในลักษณะการเช่นนี้นี่นะครับผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องสนับสนุนก็ปัจจุบันนี้ดูล่าสุดเนี่ยพอเกิดเรื่องโควิดเนี่ยมันถึง มันถึงเปิดโปงออกมาให้เราเห็นนะค่าไฟฟ้ามันแพงมากเลย นะตอนหลังก็พยายามกลบเกลื่อนเรื่องนี้โดยกลายเป็นว่าไม่คิด ไม่คิดค่าไฟเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้เดือนนะฮะแล้วค่อยกลับมาคิดทีหลังก็ลองตามไปดูนะฮะว่าคิดทีหลังเนี่ยค่าไฟมันจะสูงขึ้นหรือเปล่าผมเองเนี่ยข้องใจมากเพราะว่า จริงๆเนี่ยผมรับทราบเรื่อง พลังงานแสงอาทิตย์มาตั้งนานแล้วนะครับแล้วผมก็ติดข้องหมองใจว่าทำไมการไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่คิดเปลี่ยนแปลง มาหันมาใช้ โซลาร์เซลล์ผลิต พลังงานไฟฟ้าบ้างตอนนี้เวียดนามเขาแซงหน้าไปแล้วครับ เขามีเขาเรียกว่า plant นะฮะก็คือ เอ่อโรงงานผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์เนี่ยตบหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเราต้องพยายามที่จะใช้น้ำ ในอดีตนี่เหมาะสมและสอดคล้องฮะถูกต้องฮะ เพราะว่าตอนโน้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะไปผลิตแผงโซลาร์เซลล์เป็นจำนวนมากๆในราคาที่ไม่แพงนักได้ แต่ในปัจจุบันมันไม่ใช่ฮะ มันไม่ใช่ปัจจุบันสามารถที่ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในราคาที่ถูกได้และเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกประเทศทั่วโลกพยายามแข่งขันกันในการที่จะนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ผมถามเมืองไทยทำไมไม่ทำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำไมไม่ทำและในหลายปีก่อนนี่นะครับ เขาหวงห้ามไว้ด้วยนะครับว่าถ้าใครบ้านไหนเนี่ยเอาบ้านของแต่ละคนแต่ละคนเอกชนแต่ละคนก็แล้วกัน ถ้าคุณจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์คุณต้องไปขออนุญาตเขานะครับ แล้วเขาต้องอนุญาตคุณก่อน นะครับแล้วก็ ถ้ามีส่วนใช้เหลือเนี่ย เขาจะรับซื้อคืนหรือไม่ก็อยู่ที่เขานะฮะเพราะนั้นมันยุ่งยากสลับซับซ้อนมากจนทำให้ผู้คนเนี่ย อิดหนาละอาใจก็เลยไม่ไม่ดำเนินการปัจจุบันมันถึงเวลาแล้วนะครับในการที่จะ กระตุ้น ให้ทุกบ้านครัวเรือนทุกบริษัท บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายและกิจการใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย ตั้ง โซลาร์เซลล์เพื่อผลิต พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะผ่อนเบาภาระของการไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตตอนนี้เนี่ยเห็นว่าจะต้องไปซื้อจากเพื่อนบ้านจำนวนมากมายมหาศาลทำไมเราไม่คิดการผลิตของเราขึ้นมาเองโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งฟรีฮะ ต้นทุนก็อยู่ที่การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็การเดินสายภายในบ้านเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นกลับมาที่การบินไทยด้วยความที่การบินไทยนี่ขาดทุน มากมายนี่ นะตอนแรกสุดนี่ก็พยายามที่จะมาขอความช่วยเหลือจากรัฐเพราะว่า กระทรวงการคลังเป็นเจ้าของเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีเสียงต่อต้านกันออกมาเยอะทั้งนี้เนื่องจากว่าการบินไทยนี่ขาดทุนมาโดยตลอด ในช่วงรัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละขาดทุนต่อเนื่องมาตลอดหกปีที่เขาบริหารงานนี่ขาดทุนต่อเนื่องกันห้าปีนะมีกำไรปีเดียวแค่สิบห้าล้านเอง แล้วก็มีคนพยายามโจมตีว่าทักษิณนี่สั่งซื้อเครื่องบิน ลำใหญ่ๆด้วยเงินจำนวนมหาศาล ทักษิณนี่แหละเป็นคนทำให้ขาดทุนมีคนพยายามชี้นิ้วไปหาทักษิณอีกแล้ว คือในเรื่องนี้ในประเทศนี้นะเรื่องอะไรที่ไม่ดีไม่งามนี่ ฝ่ายเสื้อเหลืองฝ่ายพวกปฏิปักษ์ประชาธิปไตย นะครับ ที่เรียกกันว่าสลิมอะไรนั่นน่ะพยายามโจมตีไปหาทักษิณทุกเรื่องเลยนะครับการบินไทยก็เหมือนกันพอมีคนไปดูความจริงนี่ไปค้นหาตัวเลขออกมาพบกลายเป็นว่าในช่วงทักษิณนี่กำไร กำไรทุกปีเลยนะฮะมีมีช่วงของ ประยุทธ์จันทร์โอชานี่ขาดทุนยกเว้นปีเดียวที่กำไรสิบห้าล้านทำให้คนเขาก็เลยออกมา เรียกร้องห้ามเอาเงินแผ่นดินไปแบกการบินไทยคราวนี้ประเด็นก็คือขณะนี้นี่นะฮะ ก็มี มาตรการในการดำเนินการก็คือลดทุนของกระทรวงการคลังลงแต่ก็ยัง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็มีกิจการอื่นเข้ามานะดูเหมือนจะเป็น ผมจำไม่ได้แม่นยำแล้วจะเป็นธนาคารออมสินหรือจะเป็นแบงก์กรุงไทยหรืออะไรเงี้ย ไปดูให้ดีๆครับถึงแม้ว่ากรุงไทยจะลดสัดส่วนลงเหลือ สี่สิบแปด ไม่ใช่ฮะกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังลด สัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยเหลือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ไปดูให้ดีๆว่า ไอ้ส่วนที่รัฐมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนนี่เท่าไหร่ฮะ ผมดูแล้ว ดูคร่าวๆนะตามความเข้าใจของผมนะมันยังเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าการบินไทยยังขาดทุนต่อไปในอนาคตเนี่ยนะก็แปลว่ารัฐนี่ต้องทุ่มเงินของราษฎรที่เป็นเงินภาษีอากรนี่เข้าไปแบกรับการบินไทยอยู่ดีนั่นแหละแม้ว่ากระทรวงการคลังจะเหลือ สี่สิบแปด เอาล่ะกระทรวงการคลังเหลือ สี่สิบแปด แล้วมีมติแล้วนะครับว่าเข้าสู่กระบวนการล้มละลายเพื่อการฟื้นฟู ผมก็จะจับจับตาดูต่อนะครับเพราะว่าวิธีการทำให้การบินไทยเนี่ยไม่เจ๊งเนี่ยนะ สำหรับผมนะผมคิดตามภาษาชาวบ้านโดยทั่วไปข้อที่หนึ่งก็คือต้องลดต้นทุนฮะ ต้นทุนก็คือ พนักงานการบินไทยนี่มันมีมากเกินความจำเป็นเนี่ยเท่าที่ผมทราบตัวเลขอาจจะผิดนะ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็มีตัวเลขอีกเหมือนกันมีคนบอกผมบอกว่า แค่หมื่นเดียวก็พอแล้วนี่ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สอง เงินเดือน ลดลงกว่านี้ได้ไหมมีคนเขาบอกว่าเงินเดือนของเราเนี่ยต่ำกว่าสายการบินอื่นจำนวนมาก ผมก็ยอมรับครับเพราะว่าคุณภาพในการผลิตหรือผลิตภาพไม่เท่ากันเนี่ยสายการบินอื่นเนี่ยเขาสามารถที่จะมีผลิตภาพได้สูงแต่ของการบินไทยเนี่ยผลิตภาพของเจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยเมื่อเทียบกับเขาแล้วต่ำกว่าเขาเยอะเมื่อเป็นอย่างนั้นจะไปบอกว่าเฮ้ย ต้องตั้งเงินเดือนสูงๆมันไม่ได้ คุณภาพระดับนี้เนี่ยคุณไปสมัครที่อื่นเนี่ยถ้าเขารับคุณก็ไปสิครับ แต่จริงๆเนี่ยจำนวนไม่น้อยเนี่ยเขาไม่รับครับเพราะเขารู้ว่าผลิตภาพต่ำเพราะฉะนั้นต้องดูเงินเดือนนะฮะแล้วดู เครื่องบินเนี่ยลำใหญ่ๆเนี่ยที่ซื้อทิ้งแล้วมาจอดไว้เนี่ยเอาละคุณจะบอกว่าไอ้ รัฐบาลโน้นซื้อไอ้คนนี้ไปซื้อไอ้พวกนี้ต้องรับผิดชอบเอาละนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องพยายามที่จะหาทางขายออกไปนะฮะ อาจจะขาดทุนจำนวนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะฮะและเครื่องบินที่เช่ามานี่ต้องคืนไปให้หมดนะฮะ แล้วก็ไอ้การสั่งซื้อของนี่ที่ราคาแพงมากมะนาวลูกละสิบบาทเนี่ย นะครับ <laughs> แล้วก็ทุกอย่างอ่ะ ผักชีโหระพาตะไคร้อะไรต่างๆนี่แพงกว่าเขานี่นับสิบสิบ นับสิบสิบเท่าทั้งนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยลดจำนวนพนักงานและขณะเดียวกันเนี่ยไปดูต้นทุน ทุกอย่างให้มันสมเหตุสมผล และขณะเดียวกันการผูกขาดเนี่ยไม่ว่าการซ่อมเครื่องบินก็ดีหรือว่าที่นั่งของเครื่องบินก็ดีจริงๆในโลกนี้มีไม่กี่บริษัทครับถ้าที่ผมทราบมาก็คือว่าการดำเนินการต่างๆเหล่านี้เขาผ่านนายหน้าและเอเย่นเนี่ยมันก็ subcontract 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 แต่ละครั้งเนี่ยเขาบวกกำไร หรือบวกโสหุ้ยของเขาเข้าไปเสมอเพราะฉะนั้นทำไมคุณไม่ดีลโดยตรง กับบริษัทยักษ์ใหญ่เช่นบริษัทโบอิ้งบริษัทแอร์บัส เป็นต้นนะฮะซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยจะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่กี่บริษัทเนี่ยมีโบอิ้งมีแอร์บัสเนี่ยที่เขาผลิตเครื่องบินและผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆรวมทั้ง ที่นั่ง นะครับแล้วก็อุปกรณ์ เตรียม ในการที่จะ ซ่อมสร้างดูแลบำรุงดูแลรักษาเท่าที่ผมทราบนี่นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เขาสั่งซื้ออุปกรณ์มา กักตุนไว้สะสมไว้เป็นจำนวนมาก โดยไม่จำเป็นฮะอย่างรถไฟนี่ผมทราบมาเลยนะครับว่า อะไหล่ที่ซื้อมา ตอนโน้นนะฮะตอนที่ผมมีข้อมูลอยู่ในมือเมื่อประมาณ สมัยรสชแล้วคือสองห้าสามห้า ก็คือร่วมประมาณ สามสิบปีมาแล้วนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยตัวเลขตอนนั้นนะ เขามีอะไหล่ของรถไฟเนี่ยจำนวน ห้าพัน ล้านที่ซื้อมากักตุนไว้ล่วงหน้าสิบปี อันนี้มันก็บอกชัดเจนว่า เจตนาในการที่จะทุจริตคือมันไม่จำเป็นต้องใช้แต่คุณซื้อมาสะสมไว้เสร็จแล้วมันก็เสื่อมไปตามเวลามันเป็นสนิมมันเป็นไอ้โน่นไอ้นี่เนี่ยแล้วก็มันตกยุคตกสมัยไปมันไม่สามารถที่ใช้ต่อไปได้มันก็เลยต้องโยนทิ้งฮะ ก็แปลว่าซื้อมาเพื่อโยนทิ้งไปดื้อๆผมไม่ทราบว่าการบินไทยมีตรงนี้หรืออยู่หรือเปล่าแต่ผมทราบจากบางท่านเนี่ยว่ามีนะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็คือ ผมขออนุญาตที่จะนำเอาความเห็นบางส่วน ของคุณบรรยง พงษ์พาณิชย์นะฮะ ขณะนี้ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารธนาคารเกียรตินาคิน และอดีตท่านก็เป็นบอร์ดการบินไทย นะครับผมขออนุญาตเก็บความและทำตาม อธิบายตามความเข้าใจของผมเนี่ยหรือว่าคิดประกอบตามความเข้าใจของผมเนี่ยคือท่านเห็นว่าควรจะต้องลดหนี้ฮะ ต้องทำให้สัดส่วนระหว่างหนี้ต่อทุนเนี่ย ไม่เกินสองเท่า ปัจจุบันอยู่ที่ยี่สิบห้าเท่านะ และหนี้ต่อกระแสเงินสด ต้องไม่เกินเจ็ดเท่าฮะ ปัจจุบันเนี่ยเจ็ดสิบเท่านะฮะผมเห็นด้วยเลยฮะ ท่านเสนอในรายละเอียดก็คือว่าต้องไปเจรจาเจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยทอนหนี้ลงไป ไปตกลงกับเขาฮะ ก็แล้วแต่ฮะอาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเลยหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเลย นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทุน นะครับตามที่ท่านเสนอนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าเจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยนะฮะมันเจรจาง่าย ยกเว้นเจ้าหนี้ที่มีหลักประกันเนี่ย มันเจรจากันยาก นี่ก็ประการที่หนึ่งนะประการที่สองเนี่ยท่านบอกว่าต้องเสนอกลยุทธ์ระยะสั้นและระยะยาว ระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับระยะสั้นคือเฉพาะหน้าหนึ่งปีระยะกลางคือสามปีระยะยาว ยี่สิบปี นะครับว่าจะดำเนินการใหม่นี่จะเปิดเส้นทางไหนอย่างไรบ้าง ท่านบอกว่าต้องลดฝูงบิน จากร้อยลำเนี่ยให้เหลือประมาณหกสิบลำ นะครับแล้วก็เลือกเอาเส้นทางที่เราแน่ใจว่ามีผู้โดยสารแน่นอนเส้นทางอื่นก็ปล่อยไปนะฮะ อันนี้ท่านก็บอกว่าต้องใช้ข้อมูลของอุตสาหกรรมทั้งระบบเลยทั้งของของการบินไทยด้วย แล้วก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยเช่น เอ ไอ เนี่ยเพื่อมาวางแผนว่าเส้นทางไหนจำนวน เที่ยวบินอย่างไรจำนวนเครื่องบินอย่างไร นะครับแล้วก็ว่าจ้าง นักยุทธศาสตร์เก่งๆท่านบอกว่าแผนของการบินไทยต้องคล่องตัวสูงและมีความยืดหยุ่นสูงท่านอธิบายกรณีหนึ่งนะฮะที่มีเรื่อง ดูเหมือนจะเป็น ปากีสถานน่ะ ของไทยนี่ต้องเปลี่ยนเที่ยวบินจนเสียหายเป็นร้อยล้านแต่ท่านเทียบกับสิงคโปร์เนี่ยเสียหาย ไม่กี่ตังค์นะฮะ แค่สี่ล้านสิงคโปร์แปลว่าความยืดหยุ่นและความคล่องตัวของการบินไทยเนี่ยมันไม่ ยังยังใช้ไม่ได้ฮะตามที่ท่านว่านะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องความยืดหยุ่นและความคล่องตัว แล้วขณะเดียวกันนี่นะฮะท่านก็บอกว่ายังไงยังไงเนี่ยก็ต้องใส่เงินเข้าไป นะครับคราวนี้ไอ้ตรงใส่เงินนี่นะครับผมก็ขออนุญาตแสดงความเห็นส่วนตัวเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องที่การบินไทยนี่ต้องไปออกหุ้นกู้หรืออะไรของตัวเองนะฮะแล้วรับผิดชอบกันเองไม่ควรจะเอาเงินของแผ่นดินเนี่ย มาแบกรับแล้วก็เป็นเรื่องที่คนซื้อเนี่ยต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าถ้าคุณซื้อนี่นะฮะมันมีอัตราเสี่ยงนะฮะแล้วคุณก็รับ ความเสี่ยงของคุณเองไป นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อใหญ่ๆที่ท่านเขียน ใน บทความของท่านนะฮะขอให้ ท่านชมของผมเนี่ยไปหาอ่านเอาเองนะท่าน ในหัวข้อว่า อยู่จากฐานเศรษฐกิจนะฮะหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจขอบคุณนะฮะ บรรยงแนะสี่เรื่องใหญ่ฟื้นฟูการบินไทย สำหรับผมเนี่ยนะฮะ ผมก็ขออนุญาตที่จะเสนอความเห็นส่วนตัวข้อที่หนึ่งก็คือว่าลดทุน นะครับก็คือหุ้นเนี่ย ลดหุ้นเนี่ยจากกี่บาทก็ไม่รู้ห้าบาทหกบาทนี่ลดลงไปเลยเหลือสตางค์หนึ่ง นะครับ ลดลงไปเลยคือเป็นการแสดงความรับผิดชอบ ว่า คือคนลงทุนเก่านี่ก็ต้องถือว่าเป็นเจ้าของและต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยคือคุณรับผิดชอบเรื่องกำไรขณะเดียวกันคุณก็ต้องรับผิดชอบเรื่องขาดทุนด้วยนี่คือหลักการในการลงทุนหุ้นนะฮะในเมื่อเขาขาดทุนมหาศาลอย่างนี้เนี่ย คนซื้อหุ้นเนี่ยคนถือหุ้นเนี่ยก็ต้องแบกรับภาระเสี่ยงอันนี้ไปนะเพราะฉะนั้นผมเสนอนะฮะหนึ่งนี่ลด ลดหุ้นเนี่ย ลดค่าหุ้นลงเหลือสตางค์หนึ่งแล้วก็เพิ่ม เพิ่มทุนใหม่ อาจจะกี่แสนล้านก็ว่าไปถ้าจำเป็นต้องใช้เงินอะไรแล้วก็ให้คนที่เขาตัดสินใจซื้อเนี่ยตัดสินใจเอาเองแล้วแบกรับภารกิจการเสี่ยงเองตรงนี้เนี่ยมันก็จะ ตัดขาดทุนไปได้เยอะนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้เงินสดใหม่มาข้อที่สองได้ปรับโครงสร้างการบริหารทั้งหมดเลยเนี่ย ก็คือ เอากันตรงๆเลยนะฮะกรรมการบริหารควรจะมีสักกี่คนดี สิบห้าคนพอไหมไม่ใช่ยี่สิบห้าคนหรือสามสิบคนอะไรเงี้ยแล้วต้องคัดเลือกเอาจากคนที่มีคุณภาพในการบริหารจริงๆนะ เขามีประสบการณ์จริงๆในการบริหาร บริษัทขนาดยักษ์และ อาจจะไม่จำเป็นต้องบริหารกิจการการบินก็ได้เคียวเซล่าเนี่ย เขาไม่ได้บริหารกิจการการบินนะแต่ ซี อี โอ ของเคียวเซล่าหรือเจ้าของเคียวเซล่าเนี่ยเข้ามาแก้ไข เจ เอ แอล เนี่ยขาดทุนมหาศาลนะเป็นแสนแสนล้านเหมือนกันนะ จนกลับมากลายเป็นกำไรได้ในเวลาแค่ปีสองปีเองเท่านั้นนะฮะกำไรมากมายเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือลดทุน นะลดทุนลงไปแล้วก็เพิ่มทุน นะครับและขณะเดียวกันนี่ก็คือปรับคณะกรรมการบริหารและปรับโครงสร้างทั้งหมดนะฮะว่าแต่ละกิจการภาคพื้นดินก็ดีภาค catering ก็ดีนะภาคซ่อมแซมก็ดีนะภาคบริการก็ดี ไปตัดหมดฮะไปดู จำนวนคนแล้วไป ตรวจสอบ ทดสอบกันใหม่อีกทีว่าคุณภาพอย่างนี้ควรจะรับต่อไหมถ้าไม่รับต่อนี่ก็ชดเชยเข้าไป เสร็จแล้วก็รับใหม่ต้องมีคุณภาพขึ้นมา แล้วก็อย่างที่ท่านบรรยงบอกอ่ะ ก็คือ ปรับเที่ยวบินปรับเส้นทางการบิน นะครับแล้วก็ตัดไอ้พวก กิจการซึ่งคอร์รัปชันทั้งหลายเนี่ย ก็คือเอเย่นเนี่ยไม่ต้องมีเอเย่นเลยเอเย่นขายตั๋วเอเย่นซื้อโน่นซื้อนี่เอเย่นซื้อ ชิ้นส่วนอาหาร ชิ้นส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะตัดไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็พยายามที่ทำให้ ต้นทุนต่อที่นั่งเนี่ยต่อกิโลเมตรเนี่ย ของการบินไทยเนี่ยแข่งขันได้ ผมทราบมาเนี่ยเข้าใจว่าผมเอาข้อมูลมาจากท่านบรรยงเหมือนกัน นะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยผมจำไม่ไม่แม่นยำนะฮะ ก็คือท่านบอกว่าต้นทุนต่อที่นั่งต่อหนึ่งกิโลเมตรของการบินไทยเนี่ยมันแพงกว่าที่อื่น มากมายฮะสองเท่าสามเท่าเท่าที่ผมจำได้คร่าวๆนะอาจจะผิดนะฮะ ก็คือต้นทุนของการบินไทยนี่ตกประมาณสามบาทกว่า ต่อ หนึ่งที่นั่งต่อหนึ่งกิโลเมตรที่บิน เมื่อเปรียบเทียบกับสายการบินอื่นเนี่ยเขาอยู่ที่บาทกว่า <laughs> อย่างนี้อย่างนี้มันจะไปแข่งขันกันได้ยังไงฮะ ท่านผู้ชมครับนี่นี่เป็นเรื่องการบินไทยนะฮะผมก็พูดคร่าวๆแต่ว่ายังมีกิจการรัฐวิสาหกิจหลายแห่งถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะคือยังเป็นเป็น จะเรียกเป็นโกดังก็ได้เป็นโกดังที่ผ่องถ่าย พวกตัวเองนะเส้นสายของตัวเองไม่ว่าเป็นเส้นสายนักการเมืองก็ดีเส้นสายของคณะรัฐประหารยึดอำนาจก็ดีนักการเมืองนี่ที่ผมว่าคือนักการเมืองที่ฉ้อฉลนะฮะ มานั่งตำแหน่งต่างๆเนี่ยเพื่อจะได้มี ค่าตอบแทนซึ่งอาจจะเป็นเงินเดือนเบี้ยประชุมแล้วก็เป็นการคอร์รัปชันโกงกินโดยการจัดซื้อจัดจ้างจัดอะไรก็แล้วแต่จัดดูแลเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยนะผมอยากจะฝากท่านผู้ชมลองคิดพิจารณาดูนะครับว่าถึงจะเป็นกิจการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานถ้าปล่อย ให้อยู่ใน อุ้งมือ ของ กาฝากเสือนอนกิน ทั้งหลายเนี่ยเราสมควรจะปล่อยไหมฮะ เราสมควรจะปล่อยไหมฮะแล้วเราควรจะต้องทำกันยังไงฮะ เราควรจะต้องทำ privatization แบบ Margaret Thatcher เขาทำที่อังกฤษสำเร็จผมไม่เห็นประชาชนอังกฤษเขาออกมาบ่นเลยนะครับหลังจากที่ Margaret Thatcher นี่เขาทำ privatization ที่อังกฤษสำเร็จแล้วนะฮะจนวันนี้ไม่มีใครบ่นนะฮะคนอังกฤษไม่มีใครบ่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ฝากเอาไว้ ว่าเราค่อยๆตามดูแล้วกันนะทีละเรื่องตามดูการบินไทยก่อน ว่าเขาสามารถที่จะ เข้าสู่การฟื้นฟูแล้วเขาสามารถที่กลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมหรือไม่ถ้าไม่สามารถกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิมเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรกันต่อไปแต่ผมดูจะลำบาก เพราะว่าหลังโควิดแล้วเนี่ยนะการท่องเที่ยวเนี่ยมันซบเซาและการบินทั่วโลกเนี่ย ล้มละลายไปก็หลายเจ้านะครับแล้วก็ขายกิจการไปก็หลายเจ้า แล้วก็ต้องมีเงินจากรัฐนี่เข้าไป เข้าไปช่วยอุ้มนี่ก็หลายประเทศเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามกันดูว่าการบินไทยจะไปรอดหรือไม่แต่ผมดูแล้วจะลำบาก เพราะว่า ทุกกิจการอยู่ได้ก็โดยอาศัยผู้บริโภคแต่ดูผู้บริโภคของของการบินไทยก็คือนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมันจะตกต่ำอย่างมหาศาล เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยรายได้ที่เข้ามาของการบินไทยจะมาจากไหนครับ นะผมก็จะติดตามดูนะครับผมจะเฝ้าดูอย่างอยู่ห่างๆเพราะผมเคยพูดไปแล้วว่าขายการบินไทยไปให้เอกชนเถอะครับ เพราะเอกชนเขาจะต้องคิดสารต่างของเขาทั้งหมดเนี่ยเอกชนเขาจะคิดเก่งกว่ารัฐมากเพราะรัฐจะมีผลประโยชน์พวกพ้องผลประโยชน์เส้นสายผลประโยชน์ทางการเมืองเข้ามาเป็นปัจจัยชี้ขาดนะถ้าเป็นกิจการของรัฐท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาในรายการก็หมดเพียงเท่านี้ขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะกราบสวัสดีครับ